สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงแล้วภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าสามารถแอดไลน์หรือสนใจโทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะจดไม่ทันหรือฟังไม่ทันแนะนำดูใต้คลิปจ้ะจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะคุณลูกค้ามาจากคุณลูกค้ามาดูกันที่องค์แรกจ้ะองค์ลงองค์แรกจ้ะพี่จ๋าจะเป็นช่อพ่อเงินจ้ะพี่ จะเป็นช่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาช่อพ่อเงินเก้าองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะนะคะมีทั้งหมดเก้าองค์นะคะพี่ขาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ตามภาพไปนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าสามารถโทรมาหรือแอดไลน์มาได้จ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะแอดไม่ขึ้นแนะนำโทรหาแม่ค้าค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะโทรเอ่อแอดหาคุณลูกค้าเองจ้ะนะคะเป็นช่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋ามาเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่นะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้านะคะ สอง สี่ หก แปด เก้าจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นช่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้า อุ้ย ส่วนอันนี้จ้ะเล่มนี้จ้ะ เป็นทรงเหมือนมีดพระขันหรือเขาเรียกว่ากีกหรือกีดยังไงจ้ะพี่จ๋านะคะแต่หนูขอเรียกพระขันนะคะพี่นะคะมีรอยจานของหลวงปู่สุขค่ะตรงปลายจะเป็นอย่างนี้จ้ะตรงที่จับจะเป็นอย่างนี้จ้ะแล้วจะมีรอยจานด้วยจ้ะพี่จ๋าเป็นของหลวงปู่สุขนะคะพี่เป็นปอกไม้ถักเชือกเก่าๆอย่างนี้จ้ะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะนะคะ เป็นมีดพระขันนะคะพี่ของหลวงปู่สุขนะจ๊ะพี่นะคะหลวงปู่สุขจ้ะพี่จ๋านะคะมีรอยจานอักขระชัดเจนนะคะพี่ขานะคะ นูสนิมเก่าๆจ้ะพี่จ๋านะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่ขานะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ ชินราชเอนโดจีนพิมพ์แต่งจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะ ค่ะอันนั้นขายไปพันเท่าไหร่วะ จำไม่ได้แล้ว <laughs> สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เนี่ยจ้ะ เป็นชินราชเอนโดจีนพิมพ์แต่งนะคะพี่ อี พี นี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ อี พี นี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าคุณลูกค้าซื้อไปหรือว่ายังไงนะคะคุณลูกค้าก็สามารถไปห่มจีวรได้นะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เริ่มเป็นกรอบทองจ้ะพี่นะคะเป็นชินราชเอนโดจีนพิมพ์แต่งจ้ะพี่นะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทสวยงามมากจากคุณลูกค้าสวยจริงๆจ้ะ เนี่ยค่ะ ตามภาพเลยนะคะสนใจภาพไม่ชัดคุณลูกค้าแอดไลน์จ้ะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นพระพุทธชินราชเอนโดจีนนะคะคุณลูกค้านะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทจะปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอน หนึ่งพันสามร้อย บาทถ้วนจากคุณลูกค้า ส่วนอันนี้จะพี่จ๋าจะเป็นอ่าสร้อยหลวงของสมเด็จโตมั้งคะพี่นะคะ อย่างนี้จะพี่อันนี้ได้มาสภาพนี้จ้ะคุณลูกค้านะคะ จะห้อยมาอย่างนี้จ้ะพี่อันนี้จะเป็นเพชรสีเขียวจ้ะ เพชรสีเขียวกับสีขาวผสมผสานกันดูขึ้นสวยงามมากจ้ะพี่ใส่ออกงานวางงานอะไรก็ได้นะคะพี่ด้านหลังจะเป็นสมเด็จโตอย่างนี้จ้ะพี่เส้นนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังจะเป็นสมเด็จโตแบบนี้นะคะพี่ส่วนจะเป็นสร้อยอย่างนี้นะคะพี่นะคะคุณลูกค้าไม่มั่นใจหรือว่าภาพไม่ชัดคุณลูกค้าก็แอดไลน์มาได้นะคะพี่ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะพี่ขาโทรเข้ามาคุยโทรเข้ามาสอบถามกันได้จ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นสร้อยค่ะพี่ค่ะเป็นของสมเด็จโตนะจ๊ะขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าสร้อยสมเด็จโตจ้า ส่วนอันนี้จ้ะ ลกแมวจ้ะ ลกแมวนี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าลกแมวจ้ะพี่นะคะ ตามภาพไปนะคะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้านะคะ เป็นรกแมวจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นประหลัดขิกค่ะมีรอยจานไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออีหรือเปล่านะคะพี่แต่ว่าคุณลุงเจ้าของเก่าบอกว่าเป็นของหลวงพ่ออีนะคะพี่อันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ประหลัดขิกนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าลูกสะกดไม่ทราบที่จ้ะมีลวดถักอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ก็ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นลูกสะกดไม่ทราบที่นะจ๊ะ ปิดตาเก่าเป็นเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเป็นพระปิดตาพิมพ์สองหน้าจ้ะ เป็นพระปิดตาเก่าๆเนื้อเมกสิทธิ์เป็นพิมพ์สองหน้านะคะคุณลูกค้าองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ค่ะ เป็นปิดตาเนื้อเมกสิทธิ์ลงรักทองด้านหลังมีรอยจานหกร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้ไม่ทราบจ้ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ มีรอยจานด้วยจ้ะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะตัวนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่รูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นรูปหล่อพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะคะพี่นะคะตามภาพนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดพร้อมเหรียญปูสุกเก่าๆจ้ะพี่จ๋าชุดนี้หกร้อยบาทจ้ะ เป็นตะกรุดเก่าๆพร้อมเหรียญหลวงปู่สุขจ้ะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นขันจ้ะ เป็นขันปิดตาหลวงปู่ยิ้มจ้ะในขันนี้จะมีปิดตาอยู่ห้าองค์แล้วจะมีลงทองลงรักจ้ะพี่นะคะ ตามภาพจ้ะไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรนะคะได้มาสภาพนี้จ้ะด้านหลังมียันจ้ะขันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ ขันน้ำมนต์จ้ะพี่จ๋าเขาเรียกว่าขันน้ำมนต์นะคะพี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มปลุกเสกนะคะพี่นะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะถ้าเกิดพูดผิดมายังไงต้องขออภัยคุณลูกค้าจ้ะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ ขันน้ำมนต์นี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าส่วนจะเป็นมีดพ่อเดิมจ้ะ เป็นด้ามไม้เก่าๆจากคุณลูกค้านะคะด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ มีดพ่อเดิมนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นปลายแหลมนะคะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมแบบนี้นะคะพี่นะคะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าส่วนอันนี้จะเป็นพระชัยจ้ะ พระชัยนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะลงรักอย่างนี้จ้ะพี่นะคะใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ เนี่ยค่ะ ตามสภาพจ้ะพี่จ๋าองค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าขาสำหรับพระชัยองค์นี้นะจ๊ะพี่นะคะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสำหรับพระชัยองค์นี้จ้ะ หลวงพ่อกลวยจ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะเป็นเหรียญกลมจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลวงพ่อแดงก็เจ็ดร้อยจ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่สำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงเหรียญนี้สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อกลวยจ้ะด้านหลังจะเป็นอ่ายันแบบนี้นะคะพี่องค์นี้หกร้อยบาทจ้ะ จะเป็นยันสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะพี่พร้อมกรอบพลาสติกนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะ หลวงอ่าเป็นหลวงพ่อทวดจ้ะพี่นะคะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะ ตามสภาพจ้ะพี่องค์นี้หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญพ่อทวดจ้ะ ชินราชจ้ะหลวงปู่เผือกมั้งคะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อชินราชหลวงปู่เผือกจ้ะ องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาแร่บางไผ่จ้ะ องค์นี้หกร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่เก่าๆอย่างนี้เลยนะคะคุณลูกค้าเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่ตามภาพจะขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปิดตาแร่บางไผ่จ้ะ ส่วนองค์นี้ไม่ทราบจ้ะพระกุยุคธราวดีจ้ะห้าร้อยบาทพอจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นพระกุยุคธราวดีนะคะพี่นะคะไม่ทราบว่าปีไหนสร้างหรือว่าอะไรได้มาสภาพนี้เดิมๆมาจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกลวยจ้ะด้านหลังจะมีตะกรุดสามดอกจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าขาเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ เหรียญเจ้าสัวปู่บุญจ้ะเนื้อเงินลงยาด้านหลังมีรอยจานจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ตามภาพนะคะพี่นะคะด้านหลังมีรอยจานค่ะพี่นะคะ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญเนื้อเงินลงยาเจ็ดร้อยบาทจ้ะ อันนี้เป็นรอห้าเป็นเนื้อเงินจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่ขอคนที่รับได้นะคะพี่เพราะว่าแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะ ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อท่านฉุยจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจะเป็นห่วงเชื่อมนะจ๊ะ เป็นห่วงเชื่อมจากพ่อท่านฉุยจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมจ้ะฉลุข้างจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปจ้ะพี่จ๋าเป็นไอ้ของโทษจะเป็นรูปหล่อจ้ะ เป็นรูปหล่อโบราณพ่อไปค่ะพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ พระกิ่งค่ะเนื้อเมฆพัดดำๆจ้ะ องค์นี้หกร้อยบาทจ้ะเป็นเนื้อเมฆพัดนะคะคุณลูกค้ากิ่งองค์นี้ไม่ทราบว่ากิ่งอะไรหรือว่ากิ่งที่ไหนจ้ะได้มาสภาพนี้จ้ะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดจ้ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปจับขอบจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเนี่ยค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณพ่อไปนะคะเอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษจ้ะพี่หลวงพ่อทาจ้ะ นะคะเป็นหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกเลื่อมจับขอบอย่างนี้จ้ะ เลื่อมจับขอบเก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหล่อโบราณพ่อไปจ้ะ ปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้จ้ะมีรอยจานจ้ะเนื้อเมฆสิทธิ์จ้ะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่มีรอยจานนะคะพี่นะคะเห็นไหมเห็นไหมถ้าไม่เห็นคุณลูกค้าแอดไลน์นะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาปู่นาคนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ หลวงปู่สุขจ้ะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะไม่ทราบว่าเนื้ออะไรนะจ๊ะไม่ใช่เนื้อเมฆสิทธิ์นะจ๊ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาหลังแบบจากคุณลูกค้าห้าร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปิดตาหลังแบบพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะ หลวงปู่ทวดเนื้อเมฆสิทธิ์ลงรัก ค่ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นเนื้อไม่กระสิทธิ์นะคะพี่ลงรักแบบนี้นะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อเมกสิทธิ์องค์นี้จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ปิดตาเชือกถักกับพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะไม่ทราบว่าของที่ไหนนะจ๊ะพี่นะคะ แต่รู้ว่าเป็นเชือกถักเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะเก่าๆสวยๆเชือกเก่าๆอย่างนี้เลยจ้ะคุณลูกค้าองค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นปิดตาเชือกถักไม่ทราบที่จ้ะ องค์นี้ก็ปิดตาไม่รู้ที่จ้ะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่จะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทปิดตาเก่าไม่รู้ที่จ้ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ตามภาพนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงปู่ทวดเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋า โอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงคุณลูกค้าสามารถโทรมาหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะหนูจะทิ้งเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะคุณลูกค้าขาฝากคุณลูกค้ากดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะและขอบพระคุณลูกค้าที่ช่วยอุดหนุนกันมาตลอดจ้ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ